The Day Story วันนั้นเกิดอะไรขึ้น EP 31 3 ธันวาคม 1967 วันที่โลกการแพทย์ต้องเปลี่ยนไปตลอดกาล ที่โรงพยาบาลกรูดชัวเมืองเคปทาวน์แอฟริกาใต้ศัลยแพทย์ คริสเตียน บานาร์ดนำทีมแพทย์กว่า 30 คนทำการผ่าตัดเปลี่ยนหัวใจมนุษย์เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ หัวใจของหญิงสาววัย 25 ปี ที่เสียชีวิตจากอุบัติเหตุ ถูกปลูกถ่ายสู่ร่างของชายวัย 55 ปี ที่กำลังรอคอยโอกาสครั้งสุดท้ายของชีวิต แม้ผู้ป่วยมีชีวิตรอดเพียง 18 วัน แต่มันคือก้าวย่างแรกที่ทำให้การแพทย์โลกเปิดประตูใหม่ สู่การผ่าตัดหัวใจ การปลูกถ่ายอวัยวะ และความหวังของผู้ป่วยนับล้านคนจนถึงทุกวันนี้ วันนั้นไม่ใช่แค่หัวใจดวงใหม่ที่เต้นขึ้นมาอีกครั้ง แต่คือวันที่มนุษยชาติเริ่มเชื่อว่าเราสามารถเอาชนะความตายได้ด้วยวิทยาศาสตร์